สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ ช่องของเฮา เกษตรมั่วซั่ว กับ สิพา อ่าไปชม มื้อนี้สิเป็นการนั่น มีลูกค้ามาซื้อหญ้าแล้วสิพาไปเบิ่งว่าเขาเจ้าสิเอาไปเฮ็ดหยัง เนาะ มื้อนี้เดี๋ยวอีกสักครู่เฮาก็สิ ไปตัดหญ้าเพื่อสิ อ่าให้ลูกค้าเพิ่นสั่งไว้ อ่าโอเคเดี๋ยวสักครู่ มาฮอดแปลงหญ้าแล้วพี่น้อง เบิ่งแปลงหญ้าข่อยเปิดบรรยากาศ บรรยากาศภูเก่าแปลงหญ้า มันถืกฝน มันถืกฝน ก็ต้องได้เอาใส่รถอีแต๊ก ขนขึ้นไปให้ลูกค้ามื้อนี้ เพิ่นสิเอาเพิ่นสิเอาพันธุ์ไปปลูก เบิ่ง อ่ะพี่น้อง ทั้งเบิดคือหญ้าแพงโกลาที่พร้อมปลูกแล้ว เดี๋ยวสิมาตัดหญ้าแพงโกลากันนะจ๊ะ เบิ่ง ก่อนสิไปตัดหญ้า เฮาต้องเติมน้ำมันเฮา เติมน้ำมัน เตรียมพร้อมที่สิ ตัดหญ้า ของข่อยใส่ น้ำมัน น้ำมันเบนซินเก้าห้านะคะ ซื้อมาไว้จังซี่ เดี๋ยวเราเฮาได้แล้ว เต็มถังแล้วพี่น้องเต็มถังแล้วเฮาไปลุยกัน เบิ่งหญ้าที่ตัดแล้วแล้ว ตัดให้เทิงลูกค้าตัดให้เทิง อ่างัว มื้อนี้เปลี่ยนเป็นรถ มื้อนี้เปลี่ยนเป็นรถอีแต๊กเพราะว่ามันลมฝนตกต้องเอารถจังสีลง รถ รถรถสามล้อรถประจำ รถประจำตำแหน่งข่อยมื้อนี้ได้ไปเปลี่ยนยาง <laughs> ขี้ดีไรจนไปเปลี่ยนยาง ข่อย เพิ่นแบกใส่รถ เพื่อสิเอาไปให้ลูกค้าอยู่เทิงเพราะว่าเพิ่นลงมาบ่ได้ ถ้าลงมาย่านรถติด เนี่ยเบิ่ง เต็มนี่แล้วเฮาก็สิเอาขึ้นไป อ่ะเดี๋ยวคนหญ้าขึ้นรถกันพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาหยัดหญ้าเบิ่ง
ครับ
เอาบัดนี้สิว่ายัดยัดยา
บ่สบายเพราะในผมปวดแอวนะ
เออก็บ่เป็นหยัง
อื่น อื่นดีไปหาหมออีกอยู่ครับ <laughs> ต่อไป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 
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเพราะว่าบอกอ้ายเพิ่นไว้ว่าเอาหญ้าขึ้นไปให้เพิ่นแน่ว่าสนุกถ้าสิลงไปมันลงไปบ่ได้ ยัดหญ้ายัดหญ้าพี่น้องเอ้ยถ่ายวิดีโอไปนำหนึ่ง เฮ็ดไปล่ะ หงไม่เอาไอ้หงแม่
ใหญ่ครับเนาะ ที่ขึ้นมาทับหลายบ่ครับ
โอ้ยมันก็ เอาไว้ คุ้มฝูงเจ้าของ สิให้จูงไปก็บ่กล้าจูงไปแล้วนานนานนานไม่เอา
จักปีแล้วครับผม
สี่ปี
ราคาเพิ่นหลายปานใดล่ะครับ
ห้องไว้ยี่สิบห้า
สองแสนห้า ของเจ้าของที่ให้ซื้อเพิ่นมาครับ
ฮะ ของเจ้าของลูกกันแก้วฟ้า
แม่มันก็อยู่นี่สิ
แม่มันก็อยู่นี่
ของนี่ที่มีหลายแม่ติ
อันนี้มีเลี้ยงควายน้ำเลี้ยงงัวน้ำ เอาถุงให้หนูแน่จ้ะ
เคยมาตั้งแต่ เคยมัน น่าแก้วอยู่ทางไหนเป็นมาตัว
ผู ผูบหงเขาอีกกัน สิบุญไหว สั่งพี่น้องสั่ง สั่งกัน ทั้งทั้งแถมทั้งอันนี้ไปเด้ ตุ้มหนึ่งก็เอาไว้ถ่ายงวดกิน ตุ้มหนึ่งก็ขาย
รอดที่โฆษณาไป
เอาเอาให้มันเต็ม
บ่มีผู้มาตอมติเนี่ย
เอาบ่ฮัดบ่ฮัดได้ว่าแหม่
คันว่าก็ลองมานี่ติ
แต่ว่าว่าอยู่บอกเลยเด้อ บอกแน่บอกแน่ห้ามคนนี่
เป็นไง เป็นไงครับ
ว่าว่าหลายปานใดนี่
โอ้ยจะเศร้าหานี่ไหม
เศร้าวิกบิ๊กติ
เออก็เศร้าหาถ้าเศร้าหน่อยมันก็สิบ่คือ เอา ตั้งแถมเอาได้แล้วอันนี้ สามกิโลก็สามกิโลก็ฮอดหกสิบ
คือว่าโพดเขาฟาร์มใหญ่เขา
นั่นได้แล้ว
ล้างออกดีๆโพดเขาฟาร์มใหญ่เขา
อืม
เดี๋ยวมันก็ออกมาเอง
เอา
ครับเป็นแบบ
แต่งสีเขาหน่อยเว้ยริ้วรถแล้ว
ซุมเขาเลี้ยงงัวงาม
บ่ยบ่แล้วฟาร์มกล้วยพุ่นน่ะ
อืมใจเย็นๆเออเฝ้าไปใส่เอามันไว้น้ำเฮานี่ล่ะ
เข้าไปเฉยติ
เอามันไว้นี่ล่ะ
มีคนมาเสื่องบ่ล่ะนี่ มาเรื่อยๆ
อันมันหัวแต่แยกออกมาเด้นี่
เซิงได้ไปเซิงได้
เซิกได้แล้วลูกมันก็เห็นแล้วลูกมันก็ตัวใหญ่อยู่
ง่ายดี
บริการคือดี ให้เรียบร้อย
ยังแต่สิไปปลูกให้ติ
เออเฮ็ดได้อยู่ ถ้าลังคนนั่น ให้เฮาเอาอันซักเข้าไปเอาใส่หอดห้างให้เด้อเวลา ใส่หอดห้างให้เรียบร้อย โอเค เสร็จภารกิจ เรื่องใดจะว่า รถงามๆพ่นรถงามๆเลี้ยงงัว เบิ่ง นี่ พี่น้องเต็มนี่ทั้งอันนี้ก็เอาไว้ให้งัวเจ้าของ เพิ่นได้แล้ว เพื่อน โอ้ยห่อนห่อนห่อน
ข้าวเดียวเพิ่นก็ได้แล้วสามร้อย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้แล้วพี่น้องเห็นมานี่ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อจ้า ขายไปแล้วพี่น้อง ขายไปแล้วมื้อนี้ขายหญ้า ก็ยิ้มแฉ่งได้ เอ๊ นั่งเมื่อยเมื่อยแต่ก็มีความสุขในการนี่เอานิดหน่อยก็เอาเนาะ เอาซ้ำนี่กันจ้าคลิปนี้มื้อนี้